สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ มื้อนี้ก็ มารีวิวนะครับ เป็น รีวิวแทรกเตอร์นะครับ เป็นรุ่น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับ พร้อมอุปกรณ์สามชิ้นนะครับผม อ่าคันนี้ก็ ส่งลูกค้าทาง บ้านเสียวนะครับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ จังหวัดศรีสะเกษครับอ่า สำหรับคันนี้ก็ดาวอยู่ห้าหมื่นห้าครับพี่น้องอ่าสำ ก็ มีงวดล่วงหน้าอยู่ครับ มีงวดล่วงหน้านำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ L ห้าสิบ ก็ยังว่างอีกหลายรายการครับผม สภาพสวยๆแบบนี้นะครับผม เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับผมตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายให้พร้อมใส่งานนะพี่น้องเด้อ อ่าคันนี้กับมาพร้อมอุปกรณ์สามชิ้นครับใบดันนาผานโลผานพ่วนแล้วก็โรตารี่ครับผม ก่อนส่งมอบก็ทำการ test ก่อนนะครับผมอ่า test ระบบเกียร์ระบบ เครื่องยนต์นะครับ ก่อนส่งมอบทุกขั้นนะครับพี่น้องเด้อ สนใจ รถแทรกเตอร์มือสองก็สามารถ มา ทดลองครับได้ที่คูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญนะครับผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับพบพ้อกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ